ก็คืนนี้นะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะก็เป็นคิวละครเมียจำเป็นนะคะวันนี้ค่ะเราก็ได้รวบรวมซีนเด็ดเขาบอกว่าเป็นซีนที่จะคืนกำไรให้กับผู้ชมนะคะ
โอ้
อยากดูไหมคะ
อยากครับ
ค่ะว่าจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ
เมียจำเป็น ฉากเด็ดที่จำเป็นต้องดู มีทั้งฉากฟิน
อาทิตย์นี้นะครับ ทุกคนจะได้เห็นนางเอกลวนลามพระเอกเยอะมากบ่อยมากครับ ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่นางเอกจะได้กำไรสุดๆเอ่อตะวันเปิดไข่นกกระทาอะไรอย่างนี้
ฉากเสียว
ขึ้นเป็นการขึ้นสลิงครั้งแรกของพายด้วยแล้วก็ขึ้นกับซีนเป็นเป็นสลิงคู่กันด้วยค่ะแล้วก็บินข้ามไปอย่างนี้เลยก็อยากให้รอดูว่าทำไมจะต้องขึ้นสลิง
ใช่ซีนขึ้นสลิงเนี้ยก็ยังทำให้พระเอกเปลืองตัวอีก
ฉากดราม่า
จริงๆไอ้ดราม่าที่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็คงพูดได้ไม่เต็มปากว่ามันเป็นดราม่าเพราะว่าคนที่ได้กำไรจากดราม่าครั้งนี้ก็ ก็นางเอกอีกแล้ว มันคือจุดพีคหนึ่งของเรื่องเลยครับ พายลอยขึ้นมา
ลอยอ่ะ
อย่ารีบครับก่อน ต่อไว้ต่อไว้ พระเอกเปลืองตัวจริงๆ พี่ไม่รู้จะพูดคำอื่นยังไงแล้ว คนที่คุ้มค่าอยู่ตรงนี้ครับ
ไม่มีใครแบบเห็นใจหนูเลยเหรอหนูเป็นตัวแทนหมู่บ้านให้ก็ได้ค่ะหนูคิดว่าน่าจะมีคนอยากเป็นตะวันเยอะมากแน่นอน
รอชมเมียจำเป็นทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลาสองทุ่มยี่สิบนาทีทางช่องสามกดสามสิบสามมุกรวีศรีใหญ่รายงาน
เอออีกกี่อีกกี่ชั่วโมงคะเนี่ยถึงจะได้ชมเมียจำเป็น
กำไรจริงๆค่ะกำไรของคนดูนะคะไม้เปลืองแค่ไหนคนดูยิ่งกำไรเท่านั้นค่ะ
ตะวันก็เป็นผู้นำหมู่บ้านไปนะจ๊ะ
เป็นตัวแทนหมู่บ้านนะ
คืน
ใช่ค่ะแล้วก็ดูแล้วก็เรียกว่า
ติดแฮชแท็กด้วยนะ
สู้ อาติดแฮชแท็กแล้วก็คนดูที่ดูเนี่ยนะมีความรู้สึกว่าแบบว่าเป็นผู้หญิงที่สู้ชีวิต
อ่า
โดยเฉพาะเนี่ยในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยกำลังใจสำคัญที่สุดแม้เวลาดูละครเรื่องนี้สิ่งหนึ่งนอกจากว่าจะได้ความบันเทิงแล้วนะคะเราก็ยังได้เห็นความคิดบวกนะคะของตัวตะวันนักแสดงด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะนอกจากความขาวของพี่ไม้แล้วก็มองข้ามไปบ้างนะคะ
อ่ะ เรื่องนั้น เรื่องนี้เราเดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะ
อีกไม่กี่ชั่วโมงใจเย็นๆไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม